สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่เสรีไทย 70 นะคะย่านมีนบุรีค่ะรถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่ที่บริษัทขงเบงต้องบอกเลยนะคะว่าจะมาแนะนำตัวรถเป็น Mazda 2 Hatchback 5 ประตูนะคะ สีเทาดำแบบนี้เลย ตัวรถคันนี้สวยสภาพเดิมรถบ้านแท้ 100% นะคะ ราคาของคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 275,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้เพียง 122,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมทะเบียน 1กไก่ททหาร 9175 ไปกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมกับโลโก้ของตัวมาด้าอยู่ตรงกลาง กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำพร้อมกับด้านล่างที่เป็นกันชนนะคะ จะเป็นรังผึ้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย ตัวไฟนะคะของคันนี้มาพร้อมไฟคู่หน้า multi-reflector นะคะนี่ ไฟเลี้ยวด้านข้างของตัวรถติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัวซีลติดเรียบสนิทกันแบบนี้เลย มาพร้อมล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากของ Mazda เลยนะคะ เป็นแม็กสีดำด้วย ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ ปีใหม่เช่นเดียวกัน ยางหน้ายางถือว่าใช้งานได้อีกนะคะ ได้ยางปี 2020 ด้วย มาพร้อมด้านบนนะคะ ที่มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับคิ้วกันสาดที่ติดให้เรียบร้อยรอบคันเลยนี่ ถัดมาเลยนะคะ สำหรับไฟท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นแบบหลอดไส้ไดโดรเจนนะคะ พร้อมกับโลโก้ของตัว Mazda อยู่ด้านหลังแบบนี้เลย ด้านท้ายของคันนี้นะคะ มีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ทะเบียนนะคะ สวยๆเลย 1กไก่ททหาร 9175 ป้ายกรุงเทพมหานคร เรียบร้อยพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังช่วยในการถอยก็ติดตั้งมาให้เช่นเดียวกัน เปิดด้านหลังนะคะของตัวรถขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างของคันนี้กริบมากๆ หัวน็อตไม่ใช่หัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะคะ เป็นรถปี 13 นะคะ แล้วก็หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ ผ้ายางปูมาให้เรียบร้อยที่จริงนะคะ ตัวเบาะเขาสามารถนะคะที่จะพับลงไปได้เลยนะ ตัวเบาะนะคะสามารถพับลงไปได้แบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ขนของขนสัมภาระได้เลย ได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับรับส่งลูกนะคะ หรือว่าเอาไว้ขับใกล้ๆนะคะ ก็ได้ไปเลยนะคะ อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานแล้วก็จับต้องได้เลยนี่ พามาชมออปชันภายในตัวรถของคันนี้กันเลยนะคะ มาที่แผงประตูกันเลยนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกได้เลย กระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกบานเลื่อนนะคะ ที่เป็น บานเลื่อนทั้ง 3 ฝั่งนะคะ แต่ว่าฝั่งของคนขับเป็นออโต้นั่นเอง มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นฟังก์ชันที่พวงมาลัยเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้นะคะ ได้ในส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ มีโลโก้มาด้าอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะ คู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อย หน้าปัดเลขไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 122,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ จอวิทยุสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้เลยนะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยเดินได้ตะเข็บสีแดงนะคะ สวยเดิมมากๆสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจออกรถ MAZDA2 แฮชแบ็ก5ประตูคันนี้อยู่นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 275,000 บาทนะคะ เลขไมล์เพียง 122,000 กิโลเมตร สนใจรีบติดต่อมาได้เลย หาเอิญผ่านเบอร์โทร 0971693884 นะคะ สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ